นอกจากมันจะร้อนมากแล้วเนี่ย PM 2.5 ก็โคตรหนาแบบหนา ตัวนี้ก็ดัง ตัวนี้ก็ดัง คือเสียงแตกมากว่าตัวไหนดีกว่ากัน สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ D-Skin Channel Channel ที่คุณสนุกกับการดูแลผิวและการเลือกใช้ skincare นะคะ EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง Empties นะคะ ที่เกี่ยวกับว่า body care ผงผมน้ำยาบ้วนปากคือพูดกันไปหมดแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับหน้าซึ่งเราเนี่ยแคร์กันมากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็หมดไปค่อนข้างเยอะนะทุกคน โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากอะไรง่ายๆ ขายใน drug store ก่อนนะคะ Vichy เนี่ยดิวใช้ไปหลายตัวแล้วนะคะ แล้วก็บางตัวก็ work บางตัวก็ไม่ work สำหรับเรานะ คือแล้วแต่คนเลยอะตัวนี้เนี่ยเป็นไฮยาของ Vichy นะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยดีมาก มีไฮยานี่คือมีหลายโมเลกุลนะคะ เป็น hyaluronic acid แต่ส่วนใหญ่ของ Vichy เขาจะเป็นโมเลกุลค่อนข้างใหญ่เนอะ 1.5% ใส่มาก็ถือว่าเยอะนะได้อยู่นะ คือตัวงานวิจัยของ hyaluronic acid อะค่ะ จริงๆประมาณ 1-2% อะก็ work แล้วนะคะ คนไม่ต้องไปหาว่าไฮยาที่ไหนมี 10% คะแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ คือของ Vichy เขา 1.5% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้เป็น Supreme HA Epidermic Filler นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮยาที่สำหรับดิวนะโอเคเลยใช้ง่าย ราคาดีซื้อต่อได้ไหมซื้อต่อได้นะคะสำหรับดิวนะคะ มีไฮยาอีกตัวหนึ่งที่ใช้หมดไปรอบนี้ค่อนข้างที่จะเทียบกันได้ง่ายๆ เพราะว่าไฮยาใช้ 1.5% เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ L'Oreal นะคะ Revitalift Hyaluronic Acid 1% Hyaluron Serum นะคะ ตัวนี้ก็ดัง ตัวนี้ก็ดังคือเสียงแตกมากว่าตัวไหนดีกว่ากันนะคะ ส่วนตัวเลยนะคะอันนี้ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะคะ คือเราอะรู้สึกว่าตัวนี้ใช้แล้วโอเค แต่ว่าผลลัพธ์ความชุ่มชื้นการเติมน้ำให้ผิวของดิวอะสู้ตัว Vichy ไม่ได้นะคะ เรายังชอบตัว Vichy มากกว่า แต่รู้สึกว่า Vichy ก็น่าจะราคาสูงกว่าตัว L'Oreal ตัวนี้ด้วยนะคะไฮยา2ตัวนี้ที่ใช้หมดตัว Vichy ซื้อต่อตัว L'Oreal น่าจะไม่ได้ซื้อต่อนะจ๊ะ ต่อมานะคะก็ยังเป็นเซรั่มในปีนี้ นอกจากมันจะร้อนมากแล้วเนี่ย PM 2.5 ก็โคตรหนาแบบหนามากๆจริงๆ ก็จะมีเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันผิวจาก PM 2.5 จากมลภาวะเล็กๆเนี่ยเกิดมาเต็มไปหมดนะคะ แต่หลักๆเนี่ยดิวอยากให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมที่จะใช้สารต้านอนุมูลอิสระว่า antioxidant อันเนี้ยใช้ไปแล้วมันก็จะช่วยป้องกันความเสียหายได้บ้างชะลอความแก่ของเซลล์เราได้บ้างนะคะ มันมีเซรั่มตัวหนึ่งที่ก็ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ defense คือช่วยในเรื่องของพวก PM 2.5 ความเสียหายต่างๆได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นงานวิจัยของจุฬาเลยนะ คือเป็นของไทยนะคะ Delphini นะคะ Intense Serum เขาพัฒนาสูตรรอบนี้นะคะ ก็คือเป็น Anti Pollution Complex นะคะ แล้วก็ใส่ Probiotic ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ผิวเนี่ย balance สมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ปราการผิวเนี่ยแข็งแรงนะคะ ใส่ไฮยามาใส่ niacinamide มา แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น complex ที่ช่วยในเรื่องของการลด pollution มา ใช้ไปแล้วตัวนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงผล แบบโอ้โห ผิวนุ่มขึ้นเนียนขึ้นอะไรในแง่นั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันซะมากกว่า แต่ skincare ประเภทนี้ให้ผลที่ผิวเราอะไม่แย่ในขณะที่สภาวะอากาศมันแย่ลงอะถือว่าเป็นเซรั่มที่โอเคมากๆเลยแล้วราคาคือหลักร้อยทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะซื้อต่อไหมนะคะ เพราะว่าอยากลองตัวอื่นๆในตลาดด้วยแต่ถามว่ามันให้ผลที่ดีหรือเปล่าสำหรับดิวอะดิวว่ามัน work นะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลัว PM 2.5 นู่นนี่นั่นนี่คืออีกตัวเลือกหนึ่งที่หาซื้อง่ายราคาน่ารักนะคะ ครีมที่เราใช้ในช่วงที่เราหน้าไม่ค่อยจะดีนะ ปกติแล้วเราจะชอบใช้ Eucerin Daily Instant Moisturizer ตัวนั้นมาก ๆ เลยที่เป็นสูตรที่ซื้อที่โรงพยาบาล แต่ช่วงที่ผ่านมาเรายุ่งมาก เราก็เลยต้องซื้ออะไรที่แบบเจออะไรตาม Boots Watsons อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็น Eucerin Ultra Sensitive Repair นะ สามารถที่จะซื้อได้ตามdrug store ทั่วไป ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นสูตรที่เน้นผิว sensitive คือผิวที่ระคายเคืองง่ายนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ แต่เราแอบชอบตัว Instant Daily Moisturizer ที่เป็นสูตรโรงพยาบาลมากกว่านะคะ ถามว่าให้ผลในแง่ของความหน้าที่ของมันคือ moisturizer ดีไหมก็โอเคนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว้าวอะไรชอบอีกตัวหนึ่งที่เป็น Instant มากกว่า ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะมีสารสกัดจากชะเอมเทศที่เข้มข้นที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวได้ดีกว่านะคะสำหรับตัวดิวดังนั้นตัวนี้ก็คือไม่ซื้อต่อนะจ๊ะพูดถึง moisturizer แล้วนะคะพูดถึงตัวที่เขาช่วยในเรื่องของ hydration หรือว่าในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวนะคะ Hydra Vital Light จาก Mesoestetic นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำมาเหมือนกึ่งเซรั่มกึ่งครีม เนื้อมันจะเป็นเจลเจลแล้วกันนะคะ ใครกลัวแอลกอฮอล์หรือแพ้แอลกอฮอล์ตัวนี้มีแอลกอฮอล์ denat ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์จริงๆนะ ไม่ใช่fatty alcohol หรือว่าแอลกอฮอล์ที่แบบช่วยในเรื่องของการที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแต่เป็นแอลกอฮอล์ denat เลยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมค่อนข้างจะอยู่สูงสูงต้นๆด้วยน่าจะใส่มาเยอะพอสมควรนะคะ การที่ใส่แอลกอฮอล์มาในสูตรบางทีเนี่ยเขาก็ต้องการ blend ให้แบบ texture มันละมุนละม่อมน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถามว่าดูใช้แล้วดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้หน้าแห้งอะไรระเหยหรือเปล่าก็ไม่นะ เนื้อดีเลยนะคะ แล้วก็ใช้แล้วผลลัพธ์ก็โอเคเลย แต่ถามว่ามันน่าตื่นเต้นกว่า moisturizer ตัวอื่น หรือว่าฮายาคือมันช่วยมากกว่าอะไรพวกนั้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่นะคะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะ แบรนด์ที่แบบเรารู้สึกประทับใจหลายตัวเลยนะคะ คือ Canvas นะ รอบนี้ก็เลยลองอีกนะคะ ทั้ง2ลายเลย อันนึงเนี่ยเป็นโลชั่นเหมือนเป็นครีมอะทุกคน Rose Otto 24 Hour Intense Hydrating Lotion อันนี้เป็นโลชั่นคือเหมือนเป็น moisturizer ที่ใช้ทาตอนเช้าเบาๆ ลายนี้เป็นลายน่าจะเป็น anti aging สุดนะคะ ช่วยในเรื่องของ hydration โดยรวมทำให้หน้าเนี่ยดีขึ้นโดยรวม เรารู้สึกว่าใช้แล้วก็โอเค แบบผิวไม่เปลี่ยนไม่ drop แต่ว่าเรา ไม่ได้ว้าวกับมันนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งที่เราลองในระยะเวลาใกล้ๆกันนะคะ เป็น concentrate หรือว่าของเขาก็คือเซรั่มนั่นแหละ เป็น brightening serum นะคะ ส่วนผสมไม่ได้หนักมากทุกคนประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อะเป็นส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติ แต่ทำให้หน้า brightening คือมันไม่ได้ขาวเป็นจุดๆทุกคน แต่มันอะทำให้รู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วอะหน้าเรามันเหมือนคนได้นอนมาแบบ 8-9 ชั่วโมง มันมีความผ่อง มันมีความใสดิวจะบอกว่ามันขาวอย่างเงี้ยอาจจะพูดไม่ได้แต่ว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงบนหน้าเราเวลาเราตื่นมาหลังจากที่เราใช้ตัวนี้ตอนกลางคืนชัดเจนนะคะ ตัวนี้เนี่ย Perfect White Renew Brightening Concentrate ของ Canvas เนี่ยใครอยากได้อะไรเงี้ยลองถามร้าน The Afternoon Official ดูนะคะ คือเขาก็จะเอาแบรนด์ Canvas มาขายบางตัวนะดิวน่าจะได้ซื้อตัวนี้ต่อนะคะไหนๆก็พูดถึงความขาวแล้วอีกตัวหนึ่งอันนี้มีที่ซื้อแน่นอนก็คือที่เดิมที่ร้าน The Afternoon Official นะคะ หน้าดิวอะสีเปลี่ยนยากมากไม่ว่าจะไปขาวหรือจะไปดำก็ตาม แต่ตัวนี้เนี่ยประมาณ 2 คืน หน้าขาวขึ้นใสขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดจนต้องหยุดใช้ เพราะว่าเราไม่ชอบให้มันขาวเกิน เพราะว่าหน้าดิฉันก็คือหมวยมากใช่ไหมถ้าขาวเกินอีกก็ไม่ได้ไม่มีมิตินะทุกคน อันนี้คือ MD Formula นะคะ เข้าใจว่าจริงๆแล้ว lab ทำที่สเปน แต่ว่าตัว distributor หลักเนี่ยจะเป็นบริษัทที่อังกฤษนะคะ เขาเขียนว่า brightening formula ก็คือช่วยเรื่องขาวนั่นแหละ แล้วพอเห็นส่วนผสมอะ tranexamic acid 2.5% เยอะมากทุกคน คือ 2%เนี่ยงานวิจัยก็บอกว่าโคตรแบบเห็นผลแล้วนะคะ ในเรื่องของการลดฝ้ากระ แล้วก็ในเรื่องของการทำให้หน้ากระจ่างใสโดยรวม รวมถึงลดการอักเสบ ลดการแตกตัวของเส้นเลือดฝอย หลอดเลือดอะไรพวกนี้ทำให้แบบว่าผิวแดง ผิวอักเสบ ผิวบวมเนี่ยเกิดได้ยากขึ้น ตัดวงจรการผลิตเม็ดสีเมลานิน ตั้งแต่ก้นบึ้งของสาเหตุเลย นี่คือ tranexamic acid 2.5% บวกกับใส่ไนยาซินามายวิตามิน B3 ส่วนผสมที่ดิวชอบมากๆ จะช่วยลดการขนถ่ายเม็ดสีเมลานินที่มันสร้างมาแล้วจากชั้นก้นบึ้งของผิวชั้น epidermis หรือว่าผิวชั้นนอกขึ้นมาบนผิวชั้นบนบนของผิวชั้นนอกพอมีตัวเมลานินเกิดขึ้นอ่ะมันจะต้องเดินทางขึ้นมา ตัวไนยาซินามายอ่ะจะไปตัดแข้งตัดขาในเรื่องของกระบวนการเดินทางตรงนั้น ดังนั้นการขนส่งเม็ดสีอ่ะมันจะเกิดได้น้อยลง ในแง่ของงานวิจัยอ่ะมันช่วยในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานินได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เขาพยายามที่จะใช้อะไรที่แบบง่ายๆ เข้มข้นฉันก็ใส่แค่ไนยาซินามายกับ tranexamic acid อ่ะ2ตัวครบวงจรแหละ แล้วเขาก็จะมีลายอื่นๆ อย่างเช่นลายสิวเขาจะใส่แบบsalicylic acid หรือ BHA ร่วมกับ calendula อะไรพวกเนี้ยคือเขาก็จะคิดอะไรแบบตรงๆเลยอะแบรนด์เนี้ยก็รู้สึกว่าทำได้ดีดิวกำลังลองของเขาอยู่อีก 2-3 ตัว ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาบอกผลหลังจากใช้หมด ถ้าใครเป็นสายขาวอยากขาวอยากขาวหรือใครอยากรักษาฝ้าที่เป็นอยู่ตามจุดๆนะคะ ก็ตัวนี้เลยดิวจะซื้อต่อมันทำให้แบบหน้าป๊อปขึ้นมาได้จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาที่ส่วนผสมกลุ่ม retinol นะคะ มันใช้หมดยากมากเพราะเราไม่ได้ใช้ทุกวันนะ คือใช้อาทิตย์ละแบบครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งบางทีก็ลอง retinol หลาย ๆ ตัวในช่วงเวลาเดียวกันดังนั้นเลยจะไม่ค่อยหมดแต่รอบนี้ retinol หมด นี่คือ retinol retinaldehyde เป็น 2 ฟอร์มนะคะ retinol กับ retinaldehyde เนี่ยเขาทำมาเป็น formula นี้นะคะ แล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วยของ Texture Matters แบรนด์ไทย แบรนด์นี้เนี่ยทำ retinol ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงยืนยันอยู่นะ คือใช้ retinol แบรนด์เนี่ยเรารู้สึกไม่ระคายเคืองเลยนะคะ แล้วก็ความใส ความรูขุมขนดี texture ดีของผิว ความอ่อนเยาว์ของผิวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใช้ระยะยาวเราจะรู้สึกจริงๆสำหรับตัวนี้ดิวใช้หมดไปน่าจะประมาณ 2 ขวดแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าได้ผลจริงๆ แต่อันนี้เป็นสูตรใหม่ของเขานะทุกคน อันนี้จะซื้อต่อนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆนะสำหรับ retinol ของ Texture Matters นะคะ ต่อมานะคะ moisturizer อีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยอะตอนแรกอะเราติดที่ texture คือ texture มันจะเนยๆนิดนึง อย่างเราเองเราเป็นคนผิวมันเราจะรู้สึกไปเองว่ามันไม่ซึมเข้าผิวแต่จริงๆแล้วถ้าเราทาแล้วทิ้งไว้แบบหนึ่งเราให้เวลาน้องเขาทำงาน มันก็จะซึมเข้าผิวได้เองนะคะ อันนี้คือ A3 ครีมของจุงก้านะคะ เป็นแบรนด์ที่จริงๆเป็นของคนสิงคโปร์แต่ว่าเข้าใจว่าผลิตทั้งไลน์เนี่ยผลิตที่ฝรั่งเศสนะคะไลน์ A3 เนี่ยมันจะมีเซรั่มแล้วก็มันจะมีตัวเนี้ยแหละตัว moisturizer มันจะเน้นผิวที่ระคายเคืองมา โดนแดดมาเยอะๆ โดนทำหัตถการมาเยอะๆ ตัวเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะนะคะ ส่วนผสมของจุงก้าทุกๆ ตัวดิวจะรู้สึกว่าอ่านส่วนผสมแล้วเฉยๆ แต่ว่าเทคโนโลยีในเรื่องของ delivery system หรือว่าการขนถ่ายส่วนผสมเข้าผิวอะค่อนข้างที่จะดีนะคะ ผลลัพธ์อะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยใช้แล้วผิวมันดีขึ้น ถามว่าจะซื้อต่อไหม ด้วยราคาที่มันอาจจะสูงนิดนึงอะดิวเลยยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะซื้อต่อหรือเปล่าอาจจะลองตัวอื่นๆดูก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราคิดถึงตัวนี้สักวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาซื้อนะคะ แต่ถ้าถามวันนี้ก็อาจจะยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ ต่อมานะคะ Peptide Mask ของ Dermastia ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วก็ใช้หมด เป็นมาสที่ใช้กลางคืนได้ใช้เป็น sleeping mask ได้นะคะ เน้นในเรื่องของการฟื้นฟูผิวเรื่องของ anti aging เรื่องของการซ่อมเพราะว่าใส่เพปไทด์มาค่อนข้างเยอะ หลายๆคนให้ feedback ตัวนี้ว่าเป็น sleeping mask ตัวหนึ่งที่แบบวันหนึ่งที่เราอยากนอนขี้เกียจจังเลย แล้วก็ไม่อยากทาอะไรเลยทาตัวนี้ตัวเดียวเขาบอกว่าตื่นมาแล้วเขาหน้ารอดนะคะสำหรับดิวเองดิวไม่เคยทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดิวไม่เคยขี้เกียจทาครีมเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยดิวก็จะใช้เป็น moisturizer เหมือนแบบในขั้นตอนของ moisturizer เราก็ใช้แล้วเป็น sleeping mask นอนไปสำหรับดิว texture มันหนักเกินไป ด้วยความที่เราผิวมันด้วยแหละ ตื่นมาเรารู้สึกมันยังมีอะไรค้างๆอยู่บนผิว แล้วก็ผลลัพธ์อะคือผิวมันไม่ได้เปลี่ยน มันไม่ได้ดีขึ้น มันไม่ได้ drop ลงนะคะ ดิวก็เลยคิดว่าดิวอาจจะไม่ได้ซื้อต่อนะคะสำหรับตัว Dermastia Peptide Mask นะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นมาสอีกตัวหนึ่งที่งงๆ ตอนแรกที่ใช้แล้วก็คือว่าสิวขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่ามันยิบผิว แล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัย โอเค ถ้าเราใช้ glycolic 10%แล้วมันยิบมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้ sleeping mask ตัวหนึ่งแล้วมันยิบอะเราก็จะตกใจเลยอย่างเงี้ยแต่มันดังมากทุกคนแล้วมันก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยอยากลองนี่ก็คือ Aesop Sublime Replenishing Night Mask นะคะ เป็นมาสที่ใช้ตอนกลางคืน ใช้แล้วนอนไปได้เลยทุกคน คือเป็น sleeping mask ได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าใส่ส่วนผสมคือแบบแน่นสุดแล้วฉันแบบว่าใส่ทุกอย่างมาให้เธอแล้ว วิตามิน E วิตามิน C วิตามิน A วิตามิน C ที่ใส่มาก็ใส่มาเยอะ แต่อาจจะมีตัวหนึ่งที่เป็นแว็กซ์ที่ใส่มา มันก็เลยมีความเนย มีความหนักอยู่เยอะเหมือนกัน เราอาจจะไม่ค่อยชอบความแว็กซ์นั้นเท่าไหร่นะคะ คืนแรกวันแรกที่ทาเลย มันมีความยิบช่วงแรกๆเผาๆ แล้วพอใช้ไปทั้งคืนไม่ได้แพ้ทุกคน มันไม่ได้อาการแพ้ แล้วดูถามหลายคนที่ใช้บอกว่าเออฉันก็เผาเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่า BA ก็บอกว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นได้ ก็เลยคิดว่าเออเราคงไม่แพ้หรอก แต่ว่าตื่นมามันแอบมีแบบว่าสิวดันนิดนึงสำหรับเรานะ ใช้ครั้งแรกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดิวก็เลยตั้งไว้จนลืมน้องเขานะคะ แต่วันหนึ่งที่วันนี้ผิวแบบเหมือนโดนอะไรมาก็ไม่รู้ผิวไม่ค่อยไหวเลยอะเห็นกระปุกนี้แล้วรู้สึกว่าเออลองให้โอกาสเขาอีกครั้งดีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเป็น replenishing night mask นะทุกคน คือเขาก็จะช่วยฟื้นฟูผิวก็จะ boost ผิวนะคะ สรุปคือพอใช้ในวันที่ปราการผิวไม่โอเคอะใช้ไปแล้วอะดีผลลัพธ์คือรู้สึกว่า เอ้ย มันช่วยซ่อม มันช่วยปลอบประโลม แล้วมันช่วยทำให้หน้าฟื้นกลับมาจากหน้าที่ไม่ดีอ่ะเป็นดีได้ในอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ สงสัยตัวเนี้ย มันก็คงไม่ใช่สิ่งที่เราจะใช้แบบอยู่ๆก็อยากใช้ก็ใช้นึกออกไหมน่าจะใช้วันที่หน้าล้มแล้วน่าจะดีนะคะ หลังจากวันนั้นที่เอามาใช้ใหม่แล้วก็ประทับใจใช้จนหมดนะคะ ผลลัพธ์ในวันที่หน้าล้มก็ชอบ texture อาจจะหนักไปนิดนึงสำหรับดิวนะคะ ถามว่าจะซื้อต่อไหมกับราคาน่าจะอยู่ที่ 4,300 บาท ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ แต่เราใช้ไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะจะอาทิตย์ละครั้ง2ครั้ง ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะซื้อต่อไหมนะคะ เพราะจริงๆแล้วน่าจะมีมาสอะไรต่างๆ ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว แล้วก็ราคาน่ารักกว่านี้ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะซื้อต่อไหมนะคะ โอเค ต่อไปมาถึงตัวสุดท้ายแล้วทุกคนนั่งฟังดิฉันก่อน ตัวนี้เนี่ยโด่งดังมากมากมากคือในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาไม่มีใครไม่รู้จักคำนี้ทุกคนรีจูรัน รีจูรันนะคะ คือนอกจากทุกคนเนี่ยจะไปฉีดในคลินิกที่มันเป็น booster ฉีดกันหน้าตะปุ่มตะป่ำกันหมดแล้วเนี่ยนะคะ skincare รีจูรันก็เอามาขายในเมืองไทยนะ โดยเฉพาะตัวมาสแผ่นเนี่ยนะคือขายดีมากนะคะ ซึ่งดิวลองแล้วนะคะมาสแผ่นเราเฉยๆนะสำหรับเรานะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีตัวที่แบบยิ่งกว่ามาสแผ่นคือมี ampoule เป็น turnover ampoule ของรีจูรันนะคะ ตัวที่เขาดังจดสิทธิบัตรและเป็นของเขาทำให้เขาโด่งดังก็คือตัว PDRN นะคะ เอาง่ายๆเลยนะก็คือเหมือนเป็นแบบสารสกัดจากสเปิร์มแซลมอนนะในนั้นเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน มีส่วนผสมที่สามารถที่จะเข้าไปเซลล์ผิว และสามารถที่จะกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสติน ช่วยฟื้นฟู ช่วยซ่อมแซม healing ผิวสมานแผลอะไรเงี้ยได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัว ampoule เขาใส่มา 0.5% ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่โอเค แต่ว่ามันก็เทียบอะไรกับการที่เราฉีดลงหน้าไม่ค่อยได้เลย ถ้าในเรื่องของความเข้มข้นนะคะ คนก็บอกว่าใช้ตัวนี้ไปแล้วโอ้โหฟื้นฟูผิวนุ่มชุ่มชื้นดีมากนะคะสำหรับดิวเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบผิวมัน heal เร็วหรือว่า อะไรมากคือเราใช้ตัวนี้ทั้งในสภาวะที่ผิวหน้าแหกอยู่แล้วก็ผิวหน้าธรรมดานะคะก็รู้สึกว่าได้ในเรื่องของความชุ่มชื้นก็จะมีความหนึบกว่าเซรั่มที่มันเป็นพวกไฮยาทั่วไปหน่อยนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการ heal การแบบเด้งฟูอะไรอย่างเงี้ยใช้ไปทั้งหลอด 30 ml อะเรายังไม่เห็นนะคะแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบก็คือว่าเราไม่ชอบตัว packaging คือมันจะเป็นเหมือนแบบเข็มฉีดยาทุกคนใครใช้มากกว่า1 drop นะคือมันจะต้องปิดฝาเสร็จแล้วเปิดแล้วก็ทำให้กดเข็มฉีดยาแล้วก็กดออกมาอะไรเงี้ยคือมันหลายขั้นตอนแบบยุ่งยากจนเกินไปเราว่ามันใช้ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงแล้วก็ผลลัพธ์เราเฉยๆนะคะแต่ราคาต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะคือราคาน่าจะอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะคะคือไม่ได้แรงนะสำหรับราคาของ Rejuran นะคะใครอยากลองใช้ดูว่าลองใช้ได้แต่ว่าผลลัพธ์สำหรับส่วนตัวดิวเองเฉยนะคะก็คงไม่ได้ซื้อต่อนะจ๊ะโอเคทุกคนนี่ก็คือ skincare ทั้งหมดที่เราใช้หมดในรอบเดือนที่ผ่านมาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังละกันว่าตัวไหนดีไม่ดีทั้งหมดอย่างที่บอกไปเป็นความเห็นส่วนตัวของดิวแล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้กับดิวซึ่งเป็นคนผิวผสมค่อนมันแล้วก็อายุบอกว่า36แล้วนะจ๊ะโอเควันนี้ไปแล้วทุกคนขอให้เลือกซื้อ skincare ให้สนุกแล้วก็เหมาะกับผิวจริงๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย